มารอพบข้างในค่ะ
ค่ะ
ฉันดีใจด้วยนะวัน
เธอมาทำไม หายดีแล้วเหรอ
ไม่มีเวลาแล้วละวัน
จะรีบร้อนไปไหนไม่ทราบ
ฉันจะย้ายไปอยู่กับตาจ้านที่อเมริกา คิดว่าคงจะไม่กลับมาอีกแล้ว ถ้าฉันไม่ได้พูดกับเธอก่อน ฉันคงรู้สึกติดค้างในใจไปตลอดชีวิต
เป็นการทิ้งท้ายที่สวยที่สุดตามเคย
เธอมีสิทธิ์จะคิดยังไงก็ได้วัน แต่ที่ฉันมาวันนี้ ฉันต้องการมาขอให้เธออโหสิให้ฉัน เธอกับฉันจะได้พบความสงบสักที
กลัวกรรมตามสนองด้วยไง
ตอนนี้กรรมมันก็ตามสนองฉันอยู่แล้ว พิมเขาไม่เคยลืมเธอเลยนะวัน ปากก็บอกว่ารักฉัน แต่เป็นตายยังไงเขาก็ไม่ยอมอยากเธอ
นี่พีมเขารู้หรือยัง ว่าเธอตัดสินใจย้ายไปอยู่กับตาจ้าน เอาเถอะ ขอให้โชคดี
ขอบใจมากวัน ฉันกลับก่อน
ลุงไม่อยู่สองเดือนเนี่ยปอกับป่านต้องดูแลคุณแม่ดีๆ
ครับ
คุณลุงอย่าลืมอีเมลมาหาปอบ่อยๆนะคะ
จดเฟซคุณลุงหรือยังลูก
เขาจนแล้วครับ ให้ลุงโทรมาดีกว่านะ ลุงแก่แล้วใช้คอมพิวเตอร์ไม่ค่อยคล่องเหมือนกับเด็กๆหรอก
แต่มันถูกกว่ากันตั้งเยอะนะครับคุณลุง
โอ้ยประหยัดเหมือนคุณแม่เปรียบเลยนะเราเนี่ย
ก็ผมคุณแม่ครับ
อ๋อ
คุณเข้าไปได้แล้วค่ะ พวกคุณเข้าไปกันหมดแล้วค่ะ
อ๋อครับ เป็นเด็กดีนะแล้วลุงจะซื้อของมาฝากนะ
อย่าลืมถ่ายรูปมาให้ปอดูเยอะๆค่ะ
ครับผม ผมจะกลับมาฟังคำตอบ
เดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะ
ขอบคุณครับ ลุงไปนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จะร้องไห้ทำไมล่ะเนียม
เนียมคิดถึงผู้หญิงนะคะ แล้วเนียมก็อุ้มคุณหนูไม่กี่วันเองอะก็จะทิ้งเนียมไปแล้วอะ
ไหลแล้วว่ายังไง
ถ้าคุณพันนารายณ์ท่านเมตตาผมก็ยินดีครับ
พันเธอใจดี เนียมกับไหลไปอยู่กับเขาฉันห่วง ไม่ได้ไม่ได้แล้วปะ น้องหลับแล้วเหรอลูก
ครับ
ฝึกเลี้ยงน้องให้เป็นนะเราจะได้ช่วยแม่
น้องนี่ตัวหนักไม่เบาเลยนะครับแป๊บเดียวอะแขนชาเลย แม่บอกลุงพีมหรือยังครับ
ยังเลย เขาไปพบลูกค้าต่างจังหวัด เห็นว่าจะกลับคืนนี้
ถ้าลุงพีมไม่ยอมให้แม่ไปล่ะครับ